ทำไมภาษากวางตุ้งฟังแล้วไม่เหมือนภาษาจีนกลางเลยแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยทำไมฟังแล้วเหมือนคล้ายๆภาษาเวียดนามคือสรุปภาษากวางตุ้งคือมาได้ยังไงนะคะคือวันนี้เจียวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะชื่อเจ้าชุนเจียวนะคะอาเจียวเป็นคนจีนช่องของเจียวก็คือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนให้ฟังเพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักประเทศจีนมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามช่องของเจียววิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ คือเรื่องนี้ เอฟ ซี สงสัยมานานแล้วนะคะก็คือว่าทำไมเขาฟังภาษากวางตุ้งซึ่งภาษาจีนกลางเราเรียกว่ากวางตงฮว่านะคะอ่ะคือแบบ ไม่เหมือนภาษาจีนกลางที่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 เราพูดพูดกันเลยนะคะแล้วก็เหมือนแบบฟังแล้วก็คือคล้ายๆภาษาเวียดนามด้วยคือเป็นสรุปเป็นยังไงโอเคเจียวจะลงพูดภาษาจีนกลางกับภาษากวางตุ้งแนะนำตัวเองหนึ่งประโยชน์นะคะเราจะได้เทียบดูว่าอ่ะก็คือแตกต่างกันยังไงฟังและเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้เอาภาษาจีนกลางก่อนนะคะอ่ะ大家好我是赵春娇นะคะแล้วทีนี้ภาษากวางตุ้งเจียวอาจจะพูดไม่ได้แบบว่าถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าอันนี้ก็ขอเหมือนแบบถ้ามีผู้ผิดก็ขออภัยด้วยนะคะตอนนี้จะเดี๋ยวเราขอดูฟังก่อนนิดนึง
大家好，我係趙春嬌。
大家大家大家好大家好
大家好，我係趙春嬌。
好好อืม大家好我係趙春嬌อ่าโอเคต่อไปเข้าไปที่เนื้อหาต่อเลยนะคะทีนี้เจียวจะสรุปสามเรื่องนะคะหนึ่งก็คือภาพรวมของภาษากวางตุ้งนะคะอ่าเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังสองก็คือแหล่งที่มาของภาษากวางตุ้งนะคะสามก็คือทำไมภาษากวางตุ้งฟังแล้วคล้ายๆภาษาเวียดนามนะคะอ่าตอนนี้เรามาเข้าเรื่องที่หนึ่งก่อนก็คือภาพรวมของภาษากวางตุ้งอ่าภาษากวางตุ้งภาษาจีนกลางเราเรียกว่ากวางตุ้งฮว่าแล้วมีอีกหลายชื่อนะคะเช่นอ่าชื่อ 粤语อ่าทำไมต้องชื่อ粤语คำว่าเย่นะคะคือเป็นคำย่อของมณฑลกวางตุ้ง ซึ่งอ่าชื่อย่อของแต่ละมณฑลเจียวก็บอกแล้วแต่ละมณฑลก็มีชื่อย่อของแต่ละมณฑลคือทำไมต้องชื่อนี้ก็เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในบริเวณมณฑลนั้นด้วยนะคะอ่าอันนี้ก็เราก็เข้าใจเป็นความรู้นะคะแล้วภาษากวางตุ้งมีอีกหลายชื่อเช่น อ่ากวางฝูว่าภาษาจีนนะคะก็คือภาษากวางฝูทีนี้กวางฝูที่จริงก็คือถ้าเราจะแบบเข้าใจง่ายที่สุดก็คือเหมือนภาษากวางโจว นะคะกวางโจวนี่คืออันนี้เป็นแบบความหมายที่แบบแคบที่สุดนะคะอ่าแล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งชื่อป๋ายฮว่าที่จริงป๋ายฮว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นภาษาของที่ไหนนะคะคือป๋ายฮว่าเป็นวิธีการแสดงภาษาออกมาแบบหนึ่งนะคะของโบราณ คือของแบบโบราณนะคะคือวิธีการเรียงการพูดการแสดงออกนะคะอันนี้เป็นวิธีแบบหนึ่งนะคะแล้วอีกชื่อหนึ่งคืออ่าชื่อถังหว่า ทีเนี้ยถังหว่าเนี่ยเจียวคิดว่าคำว่าถังเหรินเนี่ยนะคะที่ที่คนที่อยู่ต่างประเทศก็คงคือคนต่างประเทศชอบเรียกคนจีนที่อยู่ต่างประเทศว่าอ่าถังเหรินถังเหรินก็เพราะว่าคำว่าถังเหรินนี่คือเกิดขึ้นช่วงราชวงศ์ถังนะคะเพราะฉะนั้นภาษาที่ถังเหรินพูดออกมาเขาก็มักจะชอบเรียกว่าถังหว่าถังหว่าแต่แต่ที่เนี้ยถังหว่านี่คือเพราะว่าเอ่อเริ่มแรกคนที่อพยพออกไปต่างประเทศส่วนใหญ่ก็เป็นคนแถวที่ติดทะเลแถวมณฑลกวางตุ้งกวางซีอย่างเนี้ยนะคะแล้วเขาพูดภาษากวางตุ้งนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เข้าใจแบบภาพรวมว่าอ๋อสำเนียงนี้เป็นถังหว่านะคะอ่ะอันนี้เราเราก็เข้าใจง่ายๆแล้วภาษากวางตุ้งเป็นภาษาที่สำคัญสำหรับภาษาของประเทศจีนนะคะเป็นหนึ่งในนั้นเลยนะคะแล้วทั่วโลกเนี่ยคนใช้ภาษากวางตุ้งก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านกว่าคนนะคะแต่ทีเนี้ยเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือ ภาษากวางตุ้งไม่ได้หมายความว่ามีแค่คนกวางตุ้งใช้นะคะคือภาษากวางตุ้งซึ่งเราเรียกว่าเย่หยู่ใช่ไหมคะคือมีคนที่อยู่แถวบริเวณกวางตุ้งแล้วก็มีส่วนหนึ่งของบริเวณกวางซีนะคะแล้วก็มี บางที่ของมณฑลไหหนานนะคะแล้วก็ทั้งฮ่องกงมาเก๊านะคะคือใช้ภาษากวางตุ้งหมดเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องแยกออกชัดเจนก็คือมณฑลกวางตุ้งไม่ใช่มีแค่ภาษากวางตุ้งนะคะคงคำซับซ้อนนิดนึงมณฑลกวางตุ้งมีหลายภาษามีภาษากวางตุ้งมีภาษาแต้จิ๋วนะคะมีภาษาจีนแค่มีภาษาจีนกลางแล้วก็เป็นภาษาอื่นๆที่ชนเผ่าอื่นพูดด้วยนะคะอ่ะแล้วต่อไปเรื่องที่สองสรุปภาษากวางตุ้งแหล่งที่มาคือตัวไหน เราพูดถึงภาษากวางตุ้งปุ๊บนะคือคนส่วนใหญ่จะนึกถึงอ๋อภาษากวางตุ้งเป็นภาษาของแถวบริเวณกวางตุ้งนี่ต้องแหล่งที่มาต้องมาจากกวางตุ้งสิคะไม่ใช่นะคะคือไม่เกี่ยวกันเลยนะคะไม่เกี่ยวกันเลยคือภาษากวางตุ้งเริ่มแรกสุดนะคะคือเป็นสำเนียงการพูดแบบนี้นะคะคือเป็นภาษาจีนโบราณที่ใช้แถวบริเวณภาคกลางของประเทศจีนนะคะภาษาจีนกลางเราเรียกว่าการออกเสียงสำเนียงแบบนี้นะคะเราเรียกว่าหย่าเหยียน อะไรคือหย่าเหยียนนะคะหย่าเหยียนก็คือเท่ากับภาษากลางที่คนใช้ทั่วทั่วไป นะคะเพราะว่าคนจีนโบราณเมื่อก่อนนะคะคือแต่ละที่เขาก็อาจจะมีสำเนียงคำพูดของเหมือนแบบสำเนียงท้องถิ่นของตัวเองนะคะแล้วเพื่อเข้าใจตรงกันนะคะก็ต้องมีภาษากลางที่พูดแล้วใครๆก็เข้าใจนะคะอันนั้นนั่นแหละค่ะคือเป็นหย่าเหยียนนะคะคำแล้วก็หย่าเหยียนนะคะมีประวัติ สี่พัน กว่าปีแล้วนะคะคือเขาก็เลยบอกว่าภาษากวางตุ้งเนี่ยถือว่าเป็นภาษาที่ คือใกล้เคียงกับภาษาจีนโบราณมากที่สุดนะคะการออกเสียงอะไรก็ตามนะคะคือแบบอยู่ในระบบของภาษาจีนโบราณนะคะโอเครู้ว่าอ๋อสำเนียงแบบนี้คือภาษาจีนกวางตุ้งที่ทุกๆทุกๆวันนี้ที่เราใช้คือคล้ายๆคือเป็นแบบภาษาของภาคกลางแล้วก็มาที่กวางตุ้งได้ยังไงแล้วก็ตอนนี้เห็นคนที่อยู่ภาคกลางก็ไม่ได้ใช้นี่นะคะคือเพราะว่า เมื่อก่อนนะคะแถวมณฑลกวางตุ้งมณฑลกวางซีมณฑลฟูเกียนมณฑลอะไรแถวๆนี้นะคะคือเราเรียกว่าป่ายเย่จื้อตี้นะคะคืออ่าเรียกรวมว่าป่ายเย่คือรวมหลายที่นะคะซึ่งเป็นที่ที่ชนเผ่าอยู่เยอะแล้วก็คนคนภาคกลางนะคะไม่ค่อยไปแต่คนภาคกลางเริ่มย้ายไปเริ่มอพยพไปแถวบริเวณนั้นนะคะคือก็คือแถวบริเวณที่ติดทะเลก็เริ่มตั้งแต่ช่วงราชวงศ์ฉิงก็มีการอพยพไปแล้วแล้วก็แต่ละสมัยก็มีนะคะคนภาคกลางเพื่อหนีสงครามบ้างเพื่อแบบพัฒนาแถวไปเวียบ้างคือด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะคือ ย้ายไปที่บริเวณป่ายเวียนะคะโอเค แล้วคนที่ย้ายมาเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นคนที่เดียวนะคะคนภาคกลางมันมีหลายที่นะคะเพราะฉะนั้นมาถึงแถวป่ายเวียแล้วเขาจะคุยกันยังไงเขาจะคุยกันยังไงให้รู้เรื่องคือแต่ละคนก็แต่ละสำเนียงก็เลยใช้หย่าเหยียนนะคะของภาคกลางเอาก็คือใช้ภาษากลางเอานะคะทุกคนเข้าใจหมดแล้วผ่านมาหลายพันปีสำเนียงแบบหย่าเหยียนนะคะก็คือแบบภาคกลางเก่าเนี่ยสำเนียงแบบนี้ก็คือผสมผสานกับภาษาของชนเผ่าในแถวป่ายเวียนะคะก็เลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนเป็นทุกวันนี้ที่เราเห็นซึ่งก็คือเป็นสำเนียงของภาษากวางตุ้งแล้วก็เป็นเหมือนแบบภาษากวางตุ้งที่เราทุกวันนี้ใช้กันนี่เองนะคะอ่าเพราะฉะนั้นสรุปก็คือเรารู้แล้วนะคะคือภาษากวางตุ้งมาจากภาคกลางนะคะของประเทศจีนแล้วก็มาอยู่แถวป่ายเวียแล้วก็ผสมผสานกับสำเนียงของชนเผ่าอื่นก็เลยจงเป็นภาษากวางตุ้งในทุกวันนี้นะคะแล้วทีนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะคือแล้วทำไมภาษากวางตุ้งอยู่ดีๆต้องเรียกว่าเย่หยู่ อ่าที่จริงเมื่อกี้เจียวก็บอกแล้วนะคะแถวบริเวณกวางตุ้งเนี่ยเรียกว่าป่ายเย่นะคะป่ายเย่แล้วคำว่าป่ายเย่เนี่ยเป็นตัวหนังสือนี่นะคะที่เป็นอีกอันนึงแล้วคำว่าเย่หยู่เนี่ยนี่เป็นอันนี้นะคะ ทั้งสองคำอ่านเสียงเหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวหนังสือไม่เหมือนกันแต่เมื่อก่อนในที่โบราณนะคะคือสองคำนี้ใช้แทนกันได้คือความหมายมันใช้แทนกันได้เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ชื่อเอ่อเย่หยู่นะคะที่เป็นชื่อที่เป็นตัวหนังสืออันนี้ก็เลยคือแบบที่จริงความหมายเหมือนกันกับป่ายเย่จือที่คำว่าเย่นะคะอ่าก็เราเข้าใจว่าอ๋อเป็นภาษาที่ใช้ในป่ายเย่ก็เลยเรียกว่าเย่หยู่อันนี้คือแบบความเข้าใจที่ง่ายที่สุดเลยนะคะอ่าแล้วเรื่องที่สาม ไอ เอฟ ซี สงสัยนะคะว่าไม่เหมือนคือภาษากวางตุ้งไม่เหมือนจีนกลางคือฟังแล้วเหมือนภาษาเวียดนามนะคะ คือเพราะอะไร ที่จริงเราลงไปฟังภาษาลงเทียบภาษาเวียดนามกับภาษากวางตุ้งนะคะ คือเสียงมันก็จริงๆ คือสำเนียงบางอย่าง หรือว่าการใช้คำบางอย่างคือออกเสียงเหมือนกันคือคล้ายๆกันเลยนะคะ แต่เจียวก็รู้สึกว่าก็คือไม่ได้ว่าแปลกใจมาก เพราะว่าเมื่อก่อนที่ป่ายเย่จือตี้นะคะ คือมณฑลกวางตุ้งมณฑลกวางซีแถวๆเนี้ยกับแล้วภาคเหนือของประเทศเวียดนามในปัจจุบันนี้ก็อยู่ในแถวบริเวณป่ายเย่ด้วยนะคะ ซึ่งเราลองคิดดูนะคะ ที่บริเวณเดียวกันเขาพูดภาษาที่แบบคล้ายๆกันใกล้เคียงกัน ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ว่าแปลกอะไรมากนะคะ คือเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กันอาอาจจะมีเหตุผลอื่นก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมคล้ายๆกันนะคะ แล้วส่วนเรื่องภาษากวางตุ้งก็คือจบลงแค่นี้ก่อน แต่มี เอฟ ซี สงสัยมาหลายคลิปแล้วนะคะว่าอ๋อแล้วทำไมคือแบบไม่ใช้ภาษาจีนโบราณ ไม่ใช้ภาษาอื่น แล้วก็ต้องมาใช้ภาษาจีนกลางที่ทุกวันนี้เราใช้ก็คือ เป็นภาษากลางของประเทศจีน คือเรื่องนี้นะคะเจียวอาจจะต้องแบบไปรวบรวมข้อมูลแล้วก็ทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ อาจจะได้อธิบายให้เข้าใจนะคะอ่ะอย่าลืมติดตามช่องของเจียวนะคะ วิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ